คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมเราถึงไม่เคยพอใจกับตัวเองสักที ทุกครั้งที่เราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งในวันที่เราอยากทำอะไรใหม่ๆ ก็รู้สึกว่าเราเก่งไม่พอ หรือว่าเราทำได้ไม่ดีเท่าเขา แต่เคยสงสัยไหมว่านิสัยเล็กๆที่เราทำในชีวิตประจำวันโดยไม่ทันได้สังเกตเนี่ยกำลังค่อยๆกลืนกินความมั่นใจของเราไปเงียบๆครับ นิสัยที่ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย อาจกำลังทำให้เราเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง วันนี้เราจะมาเปิดเผยว่านิสัยอะไรบ้างที่ทำให้เราขาดความมั่นใจ และถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดทำสิ่งเหล่านั้น เราจะมาเริ่มเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันครับ นิสัยอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นนิสัยที่หลายคนชอบทำครับ โดยเฉพาะเมื่อเรามีโซเชียลมีเดียอยู่รอบตัว ภาพถ่ายที่ดูสมบูรณ์แบบไปหมด แล้วก็เรื่องราวของความสำเร็จของคนอื่น ทำให้เรารู้สึกว่าต้อยต่ำและคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้เรามองไม่เห็นความดีในตัวเอง แต่ยังสร้างความเครียดและความวิตกกังวลได้อีกด้วยครับ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย พบว่าการลดเวลาที่ใช้กับโซเชียลมีเดียลง ช่วยลดความรู้สึกอิจฉาและความรู้สึกไม่พอใจในตัวเองได้อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ นิสัยที่สองครับ การวิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรง บ่อยครั้งที่เราวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอย่างไม่จำเป็นนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราทำผิดพลาด ซึ่งการตำหนิตัวเองในทางลบ มีแนวโน้มที่จะทำให้เราขาดความมั่นใจ และไม่กล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการวิจารณ์ตัวเองแบบก้าวร้าวเนี่ยส่งผลให้ระดับความพึงพอใจในชีวิตลดลงนั่นเองครับ ดังนั้นคุณผู้ฟังก็ลองฝึกพูดกับตัวเองด้วยคำที่สุภาพและก็เป็นมิตรนะครับ เช่น ไม่เป็นไรนะ ครั้งหน้าเราจะทำให้มันดีกว่านี้ จะช่วยปรับเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อตัวเองในทางบวกที่ดีมากขึ้นครับ มาถึงข้อที่สามแล้วนะครับ การไม่กล้าปฏิเสธ หลายคนกลัวที่จะพูดว่าไม่ เพราะว่าไม่อยากทำให้คนอื่นรู้สึกว่าผิดหวังหรือว่ารู้สึกไม่ดี แต่การยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างมันมากเกินไปครับ อาจจะนำไปสู่ความเครียด และทำให้ตัวเองต้องทำในสิ่งที่ไม่ได้อยากจะทำเลย จนสูญเสียความมั่นใจในความสามารถ และเวลาในสิ่งที่สำคัญของตัวเองไปนะครับ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานฟรานซิสโก พบว่าคนที่มีความสามารถในการปฏิเสธอย่างเหมาะสม มีระดับความเครียดต่ำกว่า และมีสุขภาพจิตที่ดีมากขึ้นครับ การฝึกปฏิเสธอย่างสุภาพและแน่วแน่ จึงเป็นวิธีที่ดีในการรักษาความมั่นใจในตัวเองนั่นเอง ข้อที่สี่ครับ การหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบ เมื่อเราพยายามหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบในสิ่งต่างๆ หรือไม่กล้ารับมือกับความท้าทาย เราจะสูญเสียความมั่นใจในความสามารถของตัวเราเองนั่นเองครับ การหนีจากความรับผิดชอบเล็กๆน้อยๆ ทำให้เราไม่กล้าก้าวสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น และนำไปสู่ความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เพียงพอในการจัดการกับสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นการเผชิญหน้ากับความท้าทายแม้เพียงเล็กน้อย ก็จะช่วยสามารถพัฒนาความมั่นใจให้แข็งแกร่งยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ห้า การจดจ่ออยู่กับจุดอ่อนของตัวเอง การจดจ่อกับจุดอ่อนของตัวเองเนี่ยทำให้เรามองไม่เห็นความสามารถและศักยภาพของตัวเองนั่นเองครับ ซึ่งเป็นการลดทอนคุณค่าในตัวเราเอง การพัฒนานิสัยและการจดจ่ออยู่กับจุดแข็ง หรือสิ่งที่เราทำได้ดีในแต่ละวัน จะช่วยให้เรามีมุมมองที่ดีขึ้น และรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้นครับ สรุปนะครับ นิสัยเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันโดยไม่ทันได้สังเกต การเปลี่ยนแปลงจากนิสัยเล็กๆเหล่านี้ จะทำให้เราค่อยๆเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้น และเปิดโอกาสให้เราก้าวไปสู่การเติบโตที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม การฝึกฝนพูดกับตัวเองในทางบวก หยุดการเปรียบเทียบและยอมรับในความเป็นตัวเอง คือหนทางที่ทำให้เรามีความสุขและความมั่นใจในทุกก้าวที่เดินไปนั่นเองครับ สำหรับใครที่ชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเราด้วย เจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ